แต่ก็ไม่อยากจะให้ลืมเรื่องสถานการณ์น้ำแล้วก็การเตรียมรับมือภัยพิบัติในหลายจุดค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะการรับมือจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือมันก็นำไปสู่ประสบการณ์บทเรียนไปสู่ภาคใต้ได้เหมือนกันเพราะว่านับจากนี้ต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ
ค่ะ โลกมันแปรปรวนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมดูปรากฏการณ์ทั้งเหนือจรดใต้สถานการณ์ตอนนี้บางจุดยังวางใจไม่ได้นะคะดูที่ภาคเหนือก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโฟกัสกันที่แม่สาย2 เดือนหลังน้ำลดล่าสุดท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายท่านประเมินสถานการณ์ เราเข้าใจว่าแม่สายอยู่ในระยะฟื้นฟูแต่วันนี้ท้องถิ่นประเมินว่าการฟื้นฟูที่แม่สาย2 เดือนกว่าแล้วนะคะทำได้แค่ 75% ชาวบ้านบางส่วนเริ่มทยอยกลับบ้านได้แล้วแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้กลับบ้านสิ่งที่ยังต้องกังวลของแม่สายก็คือระบบระบายน้ำตอนนี้เต็มไปด้วยโคลนค่ะท้องถิ่นบอกว่าถ้าไม่เร่งจัดการการระบายน้ำเวลาฝนตกลงมาซ้ำไม่ว่ามากหรือน้อยเดี๋ยวน้ำจะไปเอ่ออยู่บนถนนแม่สายและเกิดผลกระทบต่อเนื่องค่ะ
เอานะตอนนี้นะผมว่าน่าจะ 75% สำหรับตัวบ้านนะครับสำหรับตัวบ้านแต่ว่าในพื้นที่ที่เราจะต้องทำเรื่องของ <coughs> การขุดลอกร่องระบายน้ำเนี่ยยังถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำมากอยู่ ผมมี รถไถเล็ก1คันแล้วผมก็มีแมคโครจิ๋วๆอีก1คันที่เป็นรถที่ซื้อมาเพื่อ ขุดลอกร่องระบายน้ำเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีศักยภาพอื่นแล้วนะครับนอกนั้นก็ต้องไปอาศัยที่อื่นละผมมีกำลังของผมกับเครื่องจักรมีแค่นี้ครับวันละประมาณ40เมตรใช่เพราะว่าอันดับแรกต้องเอาแมคโครเนี่ย ยกฝาปูนที่หนักๆออกมาก่อนพอเต็มก็รถดั้มก็เอาไปทิ้งเสร็จก็วนมาใหม่ วันนึงอาจจะได้แค่40ถึงเต็มที่อาจจะสัก70เมตรถ้าเกิด เราไม่กว้างมากที่เหลือก็อาจจะต้องขอท้องถิ่นข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นรถน้ำไม่ว่าจะเป็นแมคโครเล็กที่ท้องถิ่นอื่นมีเราก็อาจจะต้องขอ เพื่อจะมาช่วยเราขุดลอกจัดการเรื่องระบายน้ำนะครับในส่วน ภาพรวมใหญ่ๆของลำเหมืองทั้งหลายเนี่ยจะเป็นของกรมชลที่จะทำจนกว่าจะเสร็จครับผม
จริงๆแล้วลำพังกำลังเฉพาะเทศบาลในตอนนี้นะคะทำความสะอาดท่อในแม่สายได้เพียง 40-70 เมตรต่อวันเท่านั้นนะคะมีการประเมินกันด้วยว่าเฉพาะกำลังเทศบาลบางเทศบาลเอาไม่อยู่นะคะแล้วก็จะต้องขยายเวลาฟื้นท่อฟื้นเมืองแม่สายออกไปถึงปีหน้าเลย
นั่นแหละค่ะคือมันเกินกำลังของท้องถิ่นแล้วจริงๆตอนนี้มีหลายๆหน่วยงานเข้าไปช่วยท้องถิ่นในพื้นที่แม่สายนะคะอย่างเช่นองค์กรทำดีตันปันหน่วยงานท้องถิ่นอื่นๆที่สนับสนุนรถดูดโคลนอย่างเช่นอบจ.สมุทรปราการแล้วก็ทางท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็สนับสนุนเรื่องของการดูดโคลนด้วยเช่นเดียวกันแต่ภาพทั้งหมดก็ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ระดับนโยบายที่ต้องช่วยคนแม่สายและคนในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายแก้เรื่องนี้ค่ะ
ที่เราทำอะนะระบบเราต้องเปิดระบบทางเดินน้ำให้เขาได้นะไม่งั้นก็ประชาชนก็ยังไม่สามารถจะเข้ามาได้เราทำระบบปิดเป็นหลักมันต้องทะลวงให้ทะลุถึงกันระหว่างบ่อต่อบ่อ ระยะ10 เมตรเนี่ยเพราะระบบทางเดินน้ำมันต้องให้มันโฟให้ได้เนาะถ้าโฟไม่ได้มันก็เกิดปัญหาฝนตกน้ำท่วมเหมือนเดิม มันจะกลับมาเหมือนเดิมพอน้ำท่วมถนน น้ำที่ดินผสมเนี่ยผสมน้ำมันก็ไหลลงไปมันก็กลายเป็นดินพอน้ำไหลไปตกตะกอนดินมันหนักกว่าน้ำใช่ไหมล่ะมันก็ตกตะกอนทับทับทับเป็น layer เป็นชั้นชั้นชั้น คราวนี้ก็ทางเดินน้ำก็ไม่สามารถระบายได้ กลับไปสู่ระบบเดิมมีรถดูดมา6 คันรถดูดเลน6 คันนะ JCB 2 คันรถ mobile unit เป็นรถดุนจุบไอ้สูบน้ำนะคันหนึ่งแล้วก็ รถบรรทุก dump คันหนึ่ง รถน้ำ8 คันละรถน้ำบรรทุกน้ำเราเอามาเองหมด เราก็บริหารจัดการเราเองเราใช้รถเราเองหมดเครื่องจักรเราเองหมด วันหนึ่งผมทำได้ประมาณ อย่างเมื่อวาน ฝั่งนู้นทำได้300นี่150ตอนนี้ได้ยากสุด ระยะทางต่อวันนะผมทำได้นะ100 กว่าเมตรเอง100 กว่าเมตรต่อวันมันยากนะ
ค่ะล่าสุดนะคะการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็พร้อมคณะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานฟื้นฟูในพื้นที่อำเภอแม่สายได้กำหนดเป้าหมายด้วยนะคะว่า 27 ตุลาคมนี้ก็คืออีก 3 วันนะคะจะปิดภารกิจนะคะถอนกำลังทหาร 1,100 นายที่ช่วยชาวบ้านนะคะจากการโคลน 819 หลังซึ่งหลังจากนี้ก็จะมี ข่าวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกว่ากำลังทหารเนี่ยจะถอนตัวออกไปนะคะในพื้นที่ก็สร้างความกังวลใจให้กับคนในพื้นที่ไม่น้อยนะคะเพราะว่ายังเหลือจุดที่จะต้องการความช่วยเหลืออีกนะคะจำนวนมากเลยค่ะ
มุมหนึ่งค่ะพลเอกณัฐพลนาควานิชท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและที่ปรึกษาคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหน่วยงานที่เพิ่งตั้งกันมานะคะสปช.ท่านย้ำว่าหลังจาก 28 ตุลาคมเป็นต้นไป ที่อาจจะต้องถอนเพราะมีการมอบภารกิจต่อให้หน่วยงานอื่นๆอย่างกระทรวงมหาดไทยเข้าไปดูแลบูรณาการงานของจังหวัดเชียงรายต่อแล้วก็มอบให้หน่วยงานท้องถิ่นท้องที่ช่วยดูแลฟื้นชาวบ้านฟื้นเมืองให้ได้แต่ภาพรวมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะด้านหนึ่งโจทย์ของท้องถิ่นคือไม่ไหว มันต้องการเครื่องจักรเฉพาะรถดูดโคลนก็ต้องการรถแบบเฉพาะคือคุณผู้ชมสังเกตดูโคลนที่แม่สายอันนี้เฉพาะที่แม่สายยังไม่ได้เอาภาพอำเภอเมืองมาให้ดูนะคะแม่สายนี่คือโคลนเหนียวนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าง่ายอันนี้บนภาคพื้นดินที่เราเห็นมันดูจะกวาดได้แต่โคลนที่ไปอุดกันอยู่ในท่อระบายน้ำด้านล่างเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันจำเป็นต้องใช้รถในการดูดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเครือข่ายภาคประชาชนนะคะตอนที่ไทย PBS เนี่ยไปร่วมมือกันนะคะจัดเวทีฟอรัมกันที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ที่เชียงรายเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าการฟื้นเมืองในภาวะภัยพิบัติแบบนี้
ค่ะ
อาจใช้เวลาเกือบ 7-8 เดือนนะ
ใช่
โอ้แบบนี้ไม่น่าจะไหว
ก็ หลายคนยังกลับบ้านไม่ได้ดิฉันกังวลตรงนี้ค่ะยังไม่มีคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะในฐานะที่เราเป็นทีมข่าวที่เกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ทีมข่าวไทย PBS ยังไม่มีคำตอบว่าจะช่วยอย่างไรแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เห็นต้องเกิดการบริหารจัดการในพื้นที่เดี๋ยวค่อยๆดูข่าวของเราน่าจะมีคำตอบในใจของคุณผู้ชมละค่ะ
ใช่